ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เจ้าที่ตำรวจท่านผอ.รสได้ย้ำตลอดครับ เพราะระหว่างสถานการณ์ทางเดินหรือระหว่างแบบนี้ครับ หรือระหว่างตรงจุดแต่ละจุดเจอเจ้าที่ตำรวจก็มีการใช้ทั้งถ้อยคำอะไรต่างๆยั่วยุแต่เจ้าที่ตำรวจคงยืนยันนะครับในหลักการ นะครับว่าจะมั่นคง อดทนอดกลั้นอย่างที่สุด เราจะมุ่งเน้นในการรักษาพื้นที่ดำรงเส้นทางเข้าออกให้กระบวนการของรัฐธรรมนูญดำเนินไปได้ไม่ว่าจะโดยของกระบวนการรัฐสภาหรือกระบวนการของฝ่ายบริหาร
เมื่อมีการใช้อาวุธอย่างรุนแรง แล้วก็ผู้ชุมนุมทยอยเข้ามาเป็นจุดๆอย่างที่เขาวางเกณฑ์กันไว้เนี่ย คิดว่าตำรวจคิดว่าทางเรานี่สามารถที่จะรับมือได้ไหมคะ
ครับ ในเบื้องต้นขณะนี้ถ้ายังไม่มีการ ใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดเจ้าที่ตำรวจคงคงคงไม่ คงไม่คงไม่ใช้นะครับแต่ประการสำคัญผอ.สยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการใช้อาวุธเป็นอันขาด กระบวนการของการควบคุมการชุมนุมนั้นจะเป็นไปตามขั้นตอน นะครับและกฎการใช้กำลัง รวมทั้งการแก้ไขสถานการณ์ตามความจำเป็นและตามสถานการณ์ที่ได้ประกาศเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกตามขั้นตอนต่างๆเหล่านั้น และ เขาเรียกว่า ผู้บัญชาการเหตุการณ์พื้นที่ ขณะนี้เป็นผู้ใหญ่นะครับที่ประจำอยู่ เจ็ดแปด จุดนั่นคือระดับผู้บังคับการ พลตำรวจตรีรองผู้บังคับการคุมกำลังเป็นผู้ใหญ่ผ่านประสบการณ์มาพอสมควร ท่านต่างๆเหล่านั้นได้มีการอบรมผ่านการอบรมชี้แจงต่างๆทุกจุดจะมีชุดเจรจาต่อรอง ไว้ชัดเจนจะแจ้งเตือนลักษณะคล้ายแบบผมนะครับ และผมเห็นเมื่อวานก็มีปรากฏภาพจากสื่อมวลชนได้แจ้งว่าในแต่ละขั้นตอนนอกเหนือการใช้เสียง การประกาศแจ้งแล้วจะยังมีป้ายซึ่งผมเรื่องนี้จะมีป้ายบอก ขณะนี้แจ้งเตือนให้อย่าเข้านะครับขณะนี้เรากำลังจะ ใช้กระบองนะครับขณะนี้เราจะใช้น้ำนะครับเนี่ยจะแจ้งให้ทราบนะครับ เชิญครับน้อง